เพื่อนอันนี้ เป็นบวบที่เป็นดอกตัวเมียนะคะ จะคาบลูกคาบดอกมาเลย แต่ตัวเนี้ยจะเป็นดอกตัวผู้ ไม่มีลูกติดมานะคะ เป็นลักษณะนี้ค่ะ นี่เราจะมาต่อดอกให้ดูนะคะ เราใช้ตรงกลางเนี่ยค่ะ ต่อกันเลย ปุ๊บปุ๊บ อย่างเงี้ยติดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรารอ ให้แมลงมาผสมให้ดูติดนะคะ ไม่ ไม่น่าจะติดเนี่ย เหลืองหมดแล้ว เนี่ยค่ะ ตัด ตัดใบออก เนี่ยค่ะ เพื่อนดอกตัวเมีย แต่เขายังไม่บาน ดอกเล็กๆเยอะเลย ยังไม่ติดนะคะแบบเนี้ย ลก อันนี้คือติดแล้ว ติดเป็นลูกแล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้ลูก แต่จะรอด นี่ ดกมากเลยค่ะ บวบหอมยาวเท่าแขนเลยนะคะ นี่ นี่ค่ะ นี่ก็อีกลูกหนึ่ง เยอะมากเลย พอตัดแล้วจะเห็นนะคะ น่าจะ จะเห็นที่มันซ่อนๆอยู่ข้างล่างนะคะ <laughs> นี่ก็อีกลูกติดแล้วค่ะ แต่ปัญหาตอนนี้คือหนอน หนอนเขาเยอะ ใบบางลงเราจะได้เห็นลูกชัดๆนะ อันนี้ต้นปอตัดทิ้งเลย เราไม่ได้ใช้ อืม นี่อีกลูกหนึ่ง อีไม่ค่อยเห็นเลย ใบมันบัง เฮ้ย ดอกนี้ อุ้ย เนี่ยเห็นไหมคะ ถ้าเราไม่มาตัดตรงนี้เราไม่เห็นเลย มีอีกลูกนึงเนี่ย เนี่ยสองลูกนะคะ ซ่อนอยู่เนี่ย ลูกนี้ลูกใหญ่ติดแล้วนะคะ แต่ลูกเล็กนี่ไม่แน่ใจ นี่นี่ลูกนี้ติดแล้ว อืม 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 พอมาตัดเห็นอีกหลายลูกเลยค่ะเพื่อนๆ เขามัดจะไม่โต สายมันมารัดอยู่เนี่ย ต้องแกะออกมันจะไม่ทำให้ลูกไม่โตนะเนี่ย มดกัด